ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงหนึ่งในยานเกราะที่น่าสนใจและยังคงมีคุณค่าเมื่อพูดถึงประวัติศาสตร์ทางทหารของไทย และการที่รถเก่าบางคันยังถูกเก็บรักษาและบำรุงต่อไปได้จนถึงปี 2026 รถที่เราจะพูดถึงก็คือ M42 Duster รถถังปืนต่อสู้อากาศยานแบบเคลื่อนที่ที่สร้างขึ้นบนโครงของรถถังเบา M41 Walker Bulldog แม้หลายคนจะรู้จัก M42 จากสงครามเย็นหรือสงครามเวียดนาม แต่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทยมันยังเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกจดจำ วันนี้เราจะมาลองรีวิวเจาะลึกตั้งแต่การออกแบบ อาวุธหลักสมรรถนะการใช้งานในกองทัพไทยและไปจนถึงเรื่องราคาและคุณค่าในปัจจุบัน M42 Duster ถูกพัฒนาขึ้นช่วงต้นทศวรรษ 1950 โดย General Motors แผนกคาดิลแลกแนวคิดคือเอาแชสซีของรถถังเบา M41 Walker Bulldog มาดัดแปลงติดปืนต่อสู้อากาศยานแบบโบฟอร์ขนาด 40 มิลลิเมตรคู่สิ่งนี้ทำให้มันมีทั้งความเร็ว ความคล่องตัวและอำนาจการยิงหนักสำหรับยุคนั้น แต่ข้อจำกัดคือระบบเล็งทั้งหมดต้องใช้สายตาของพลประจำรถ ไม่ได้มีเรดาร์ช่วยเหมือนระบบสมัยใหม่ ดังนั้นในช่วงแรกๆยังพอรับมือเครื่องบินใบพัดได้ แต่พอเครื่องบินเจ็ตเข้ามาปืน M42 ก็แทบไม่มีโอกาสยิงโดนแล้วอย่างไรก็ตามปืน 40 มิลลิเมตรของมันกลับกลายเป็นอาวุธที่มีพลังทำลายสูงมากเมื่อยิงสนับสนุนภาคพื้นดิน และนี่เองที่ทำให้ดัสเตอร์มีชื่อเสียงในสมรภูมิอย่างเวียดนาม ถ้ามองเรื่องการออกแบบ M42 มีน้ำหนักประมาณ 24 ตันใช้เครื่องยนต์ Continental AOS 895-3 เบนซิน 6 สูบกำลัง 500 แรงม้าทำความเร็วบนถนนได้ประมาณ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลราวๆ 160 กิโลเมตรต่อถังน้ำมันลูกเรือมีทั้งหมด 6 นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลยิงพลขับพลบรรจุและผู้ช่วยกระสุนอีก 2 คนอาวุธหลักคือปืนกลคู่โบฟอร์ 40 มิลลิเมตรยิงได้สูงสุดนาทีละ 240 นัดใช้ปราบรถเบากำลังพลและเครื่องบินที่บินต่ำได้ดีส่วนอาวุธรองก็มีเพียงอาวุธประจำกายของลูกเรือเท่านั้น ตัวเกราะเป็นเหล็กเชื่อมหนา 12-25 มิลลิเมตรป้องกันได้แค่กระสุนปืนเล็กและสะเก็ดระเบิด ไม่ได้ออกแบบมาให้ต้านอาวุธต่อต้านรถถัง และป้อมปืนยังเป็นแบบเปิดทำให้ลูกเรือเสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากสะเก็ดระเบิด หรือแม้แต่การยิงจากที่สูง ประเทศไทยได้รับ M42 Duster หลายคันจากสหรัฐอเมริกาในยุคสงครามเย็น ผ่านโครงการช่วยเหลือทางทหารรถเหล่านี้เข้ามาเสริมกำลังรบให้กับกองทัพบกไทย ร่วมกับรถถัง M41 Walker Bulldog ที่เรามีอยู่แล้วแม้จะถูกออกแบบมาเป็นปืนต่อสู้อากาศยาน แต่พอถึงมือไทยส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้ในภารกิจภาคพื้นดินแทน เพราะสมัยนั้นเครื่องบินเจ็ตบินเร็วเกินไปจนปืน 40 มิลลิเมตรแทบไล่ไม่ทันแต่ถ้าใช้ปราบกำลังพลหรือป้องกันแนวป่า ปืนดัสเตอร์กลับทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ทหารที่เคยประจำการมักเล่าว่าปืน 40 มิลลิเมตรของดัสเตอร์มีพลังมหาศาลยิงทีเดียวสามารถถล่มสิ่งปลูกสร้าง พรางป่าหรือแนวทหารข้าศึกให้พังราบ ในสภาพแวดล้อมป่าดิบชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไฟแรงขนาดนี้ถือว่ามีค่ามากกองทัพไทยจึงใช้ดัสเตอร์ทั้งในการฝึกและการเตรียมพร้อม แม้จะไม่ได้ลงรบในสงครามใหญ่แต่ก็สร้างความมั่นใจและเป็นตัวช่วยยับยั้งภัยคุกคามในยุคนั้นได้ดี ถ้าวัดสมรรถนะในปี 2026 แน่นอนว่า M42 ล้าสมัยไปแล้วในบทบาทต่อต้านอากาศยาน เพราะปัจจุบันศัตรูมีทั้งโดรนอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงและเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงที่ปืนแบบเล็งด้วยตาไม่มีทางยิงได้ แต่ถ้ามองในแง่สนับสนุนภาคพื้นดิน มันก็ยังมีคุณค่าปืน 40 มิลลิเมตรยังคงอันตรายต่อรถเกราะเบากำลังพลและสิ่งปลูกสร้างการเคลื่อนที่ของมันก็ยังคล่องตัว แต่ข้อเสียใหญ่คือเครื่องยนต์เบนซินที่กินน้ำมันมากและติดไฟง่าย รวมถึงอะไหล่ที่หายากขึ้นเรื่อยๆในไทยเองหลายคันถูกปลดประจำการและแยกชิ้นส่วนไว้ใช้แทน เมื่อพูดถึงเรื่องราคาและคุณค่าในปัจจุบัน M42 จัดว่าอยู่ในหมวดรถโบราณทางทหารมากกว่ารถใช้งานจริง หากมีการซื้อขายในตลาดโลกราคาจะอยู่ราวๆ 100,000 ถึง 300,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับสภาพและการบูรณะกองทัพส่วนใหญ่ไม่คุ้มที่จะบำรุงต่อ แต่สำหรับนักสะสมพิพิธภัณฑ์หรือกลุ่มที่จัดแสดงยานเกราะเก่าๆมันกลับมีค่ามากกว่าเงินเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ ประเทศไทยเองก็ยังคงเก็บ M42 บางส่วนไว้ในพิพิธภัณฑ์และใช้จัดแสดงในงานสำคัญ ถ้าเปรียบเทียบกับยุทโธปกรณ์ของกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน อย่างรถถังหลัก VT-4 จากจีน หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเรดาร์และมิสไซล์ M42 ดูเหมือนเป็นเพียงของเก่าแต่ถ้ามองย้อนกลับไปมันคือตัวเชื่อมระหว่างยุคของปืนกลต่อสู้อากาศยานแบบสงครามโลกครั้งที่2ไปสู่ยุคของมิสไซล์นำวิถี แม้จะเก่าแต่ความน่ากลัวของปืนกล 40 มิลลิเมตรยังคงอยู่ถ้ามีการใช้ในสนามรบจริง มันยังสามารถทำลายยานเกราะเบาฐานที่มั่นและกำลังพลได้ในพริบตาจุดอ่อนก็อย่างที่บอกคือเกราะบางป้อมเปิดและไม่สามารถรับมืออาวุธทันสมัยได้เลย ปัจจุบันกองทัพไทยแทบไม่ได้ใช้ M42 แล้วแต่ก็ยังคงถูกเก็บไว้เป็นมรดกและเครื่องเตือนใจในประวัติศาสตร์ สิ่งที่น่าสนใจในการรีวิว M42 Duster ในปี 2026 ก็คือถึงแม้มันถูกสร้างมาตั้งแต่ปี 1950 แต่ยังคงเป็นที่พูดถึงในหมู่คนรักยานเกราะ ด้วยความเรียบง่ายความแรงของปืนและบทบาทในประวัติศาสตร์สงครามเย็น ในไทยเองรถคันนี้ยังเป็นตัวแทนของยุคที่เราได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา และเป็นช่วงเวลาที่กองทัพเริ่มเข้าสู่การพัฒนาแบบสมัยใหม่ ถึงวันนี้มันอาจจะไม่ใช่รถถังที่ลงสนามจริงได้ แต่ก็ยังทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม กล่าวโดยสรุป M42 Duster เป็นยานเกราะที่เปลี่ยนบทบาทจากอาวุธต่อต้านอากาศยาน มาเป็นเครื่องมือในการสนับสนุนภาคพื้นดินและกลายเป็นของสะสมทางทหาร ประเทศไทยเองก็ใช้มันเกินกว่าหน้าที่เดิม เพื่อเสริมกำลังป้องกันและสร้างความมั่นใจในยุคที่การเมืองและความมั่นคงของภูมิภาคยังไม่นิ่ง แม้ในปัจจุบันคุณค่าในเชิงการรบจะหมดไปแล้ว แต่ในเชิงประวัติศาสตร์และความทรงจำมันยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าต่อ ดังนั้นแม้คุณจะไม่ได้เห็นดัสเตอร์